ครับออก้าร่วงไปแล้วครับผม มา
เยอะมากมาดี
ร่วงไปแล้วครับน้องออก้า
เจ็บมากเปล่า
นิดนึง
นิดนึง
ที่หลังแบบไปอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
น้องออก้าครับผมแชมป์โลกครับผม
ลงเลยกูด
ไปไปเล่นเอ นู่น
เกตลงเลย
ไปเล่นสวนน้ำไหมเจ็ตกับกูดออก้าลากเจ็ตป่ะ
ทำไมถึงว่าเกตเป็นแบบนี้
ดึงเจ็ตป่ะ
เกตมันยืนถึงตัวพี่ อิสลามเขาเขาห้ามกินหมูเหรอ
ห้ามกินหมูครับผมห้ามกินอีกหลายอย่างห้ามกินเลือด
แล้วถ้าลองแหกอะ
ก็บาปนะฮะ แต่ก็ไม่ได้ถือว่าตกศาสนาป้าขับแรงไหมครับไม่แรงนะโอ้ วันนี้เราเล่นโซฟากับน้องออก้าแชมป์โลก Jet Ski นะครับผม โอ้ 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 โอ้ย โอ้ย
พี่เอ็นฝั่งนั้นเดี๋ยวมันลอย เวลาเข้ามาอะไรเดี๋ยวต้องเอ็นไม่งั้นเดี๋ยวมันลอย
ครับผม โอ้เชือกหลุดเลย
เชือกหลุด
โอเคครับผม อ้าวลุยพวกเรา โอ้ย โอ้ย
น่ากลัว เฮ้ยพี่ในฝั่งนั้น
โอ้ย โอ้ย
เอาแบบวงกลมนานๆแบบพอประมาณ
นานๆเนี่ย
ครับออก้าร่วงไปแล้วครับผม อ่า มา
เยอะมากมาดี
ร่วงไปแล้วครับน้องออก้า ไม่เจ็บนะ ไม่เจ็บ
บ้านที่หลังเอ็นไปฝั่งนั้น
เจ็บมากเปล่า
นิดนึง ที่หลังแบบไปอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ระวังกระตุกกระตุก อ่า